ถมดินนะครับผม ถมดินหลังบ้านครับ รถแรงครับผมรถแรง เครื่องสามพันเทอร์โบนะครับ ระดับมืออาชีพครับผม งานถม ปรับพื้นถมดินขุดลอกหนองคลองรับหมดครับผม ทีมงานคุณภาพครับ ดินสวยงามครับผม เครื่องปรับหน้าดิน เรียบดี ได้ระดับดีครับ ปรับหน้าดินยังสวยงามครับ รถกระแรง ผมนี่ ร้อยกว่ารถครับ จากสาลึกๆหลังบ้าน เรียบแล้วครับอันนี้ รถแรงครับ ลุยสั้น โอ้พื้นปรับเสมอกันดีครับ เรียบปรับเรียบปรับสวย สวยงาม อ่าเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เรียบดีกิ๊บครับผม จากบ่อน้ำลึกๆนะครับ เรียบสนิท โอ้เห็ดงามครับเห็ดงามถือว่ามืออาชีพครับ เรียบกริบเลย โอ้ยเรียบเรียบเรียบถือว่ามืออาชีพครับ ลงท้ายมุมอีกมุมหนึ่งครับผม มุมนี้ก็เรียบ จากที่เป็นสระน้ำนะครับหลังบ้าน เรียบครับ ผม สองมือครับ สองสิบสามสิบสี่ปรับหน้าดินแล้วพอดี เรียบนะครับ เรียบเรียบ เนิ่นๆปรับลงมา ถมนะครับทีงามนะครับวันนี้ ตอนนี้ครับปลาเขา เหนือทงหน้า ปรับระดับสวย เรียบ แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวจะโอนตังรับตังอ่ะเสร็จงานครับจบ ภารกิจ เรียบเรียบเรียบถือว่าฝีมือดีครับ ปรับดินได้สวยงามครับ ฝีมืออยู่ ผมกับเพิ่นที่เพิ่นบอกมาอยู่ครับว่าฝีมือดีนะครับ ประสบการณ์เนาะ ทุกคนเนาะ สวยงามถือว่าสวยงามครับปรับระดับได้ดี เอาครับผมจบคลิปแค่นี้ครับผม